ขออนุญาตถามได้ไหมคะ เวลาปกติในชีวิตประจำวันใช้ภาษาอะไรในการคุยกัน
ก่อนอื่นต้องขอบคุณคอมเมนต์ดีๆ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าเรากับป้าป๋ารู้จักกันมาก่อนหลายปีแล้วก่อนจะแต่งงาน
เพราะว่าช่วงที่เริ่มรู้จักกันเป็นช่วงของโควิดทำให้ไม่มีโอกาสได้เจอกันค่ะแต่ก็มีการติดต่อกันทางไลน์ถามสารทุกข์สุขดิบกันคุยกันแบบไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้แต่งงานกันจริงๆก็เกือบถอดใจไปแล้วค่ะเพราะว่าช่วงโควิดก็ 2-3 ปีเลยในระหว่างที่คุยกันเราก็ใช้วิธีการแปลภาษาส่งข้อความหากันค่ะพอหลังจากแต่งงานมาเราก็ยังพูดภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นเลยค่ะแล้วยิ่งภาษาอังกฤษไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะความรู้งูงูปลาปลามากๆหลังแต่งงานมาป้าป๋าก็ซื้อเครื่องแปลภาษามาให้เราเป็นเครื่องแปลภาษาเครื่องเล็กๆที่มีปุ่มตรงกลางค่ะนึกออกไหมเราใช้เครื่องแปลภาษาคุยกันเกือบ5 เดือนตั้งแต่เราเริ่มมาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเราก็เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นเลยหลังจาก5 เดือนก็ยังมีการใช้เครื่องแปลภาษาอยู่แต่ว่าน้อยมากเราพยายามขอให้ป้าป๋าใช้เครื่องแปลภาษาน้อยที่สุดใช้แปลเฉพาะเรื่องที่สำคัญจริงๆเพราะเราอยากเรียนรู้การใช้ภาษาสื่อสารกันจริงๆถ้าใช้เครื่องช่วยแปลภาษาอยู่ตลอดก็คงจะยากพอหลังจากเรียนภาษาญี่ปุ่นได้ 5-6 เดือนก็พอจะพูดได้บ้างสื่อสารโดยควบคู่ไปกับภาษามือค่ะการสื่อสารภายในบ้านก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เครื่องแปลภาษาได้เข้าไปอยู่ลิ้นชักเรียบร้อยแล้วถ้าเป็นคำศัพท์หรือคำที่ยากจริงๆป้าป๋าก็ใช้โทรศัพท์ในการแปลเอาจริงๆมาถึงตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เก่งภาษาญี่ปุ่นแต่ก็พอสื่อสารกับป้าป๋ารู้เรื่องเวลาป้าป๋าพูดอะไรออกมาก็พอจะเดาออกว่าป้าป๋าพูดถึงอะไรแต่การเดาออกของเราทำให้ป้าป๋าคิดว่าเราฟังรู้เรื่องจริงๆตอนนี้ก็เลยรัวภาษาญี่ปุ่นแบบไม่ยั้งจ้ะพูดเหมือนประหนึ่งฉันเป็นคนญี่ปุ่นคนหนึ่งสรุปก็คือตอนนี้เรากับป้าป๋าคุยกันด้วยภาษาญี่ปุ่นและภาษามือควบคู่กันไปค่ะ